สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Gone Rogue นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนว RTS นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเกมแนววางแผนนะครับ กลยุทธ์เรียลไทม์ ครับ ก็มันจะคล้ายๆกับคอมมานโดครับเพื่อนๆ คือเป็นตัว เหมือนเป็นตัวเล็กๆครับ ก็ตัวละครจะเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็เราก็จะบังคับตาม map นะครับ ให้ไปทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆ Real Time Strategy นะครับ RTS ก็ เกมมันให้เราอยู่ในตอนของ Structure นะครับ Structure House Block นะครับ ตรงนี้ก็คือ ภารกิจของเราก็คือขโมยเงินให้ได้มากกว่า 120 เหรียญนะครับ แล้วก็ให้ทุบเข้าไป ในบ้านนะครับ บ้านที่เหมือนกับว่ามีของมีค่าอะไรประมาณนี้นะครับ ให้บุกหรือว่าให้ประมาณว่างัดแงะเข้าไปนะครับเพื่อนๆ นี่ แถวนี้เลยนะครับ Structure House นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพวกหน่วยน่าจะเป็นหน่วยทหารหรือว่าพวกเวรยามอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเฝ้าดูเราอยู่นะ มีหมาด้วยนะเพื่อนๆ อู้มีหมาด้วยนะ เนี่ยครับ ตัวเกมก็อย่างนี้เลย เอ้า แล้วจะยังไงเนี่ย หมานี่มันร้ายนะครับ ดูมันเดินมาดิ โอ้ นี่คนนะครับ เหมือนเป็นรปภ.นะครับ เพื่อนๆ เป็นทหารแหละ ยุคนาซีอ่ะ ไม่น่าไหว เดี๋ยวปีนรั้วก่อนนะครับ หมานี้น่าจะตามกลิ่นเราไวนะเพื่อนๆ ผมว่านะ ความรู้สึก มาละ ผมต้องปีนกลับก่อนนะเพื่อนๆ ไหมหมามันเห็นแล้วนะครับ ต้องปีนกลับก่อน เมื่อกี้เห็นวงกลมที่รอบหมาไหมครับ นั่นแหละแสดงว่ามันรู้ตัวแล้วนะครับ น่ะหมาเห็นจนได้ เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมนึกว่ายังไม่เห็นนะ โอ้โห ดูวงของการรับรู้ของมันเลยครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ ต้องรีบเลยนะ มันเห่านะครับ โอ้โห วงการรับรู้มันนี่สุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆ ผมต้องหนีก่อน คือมันงัดได้นะครับ แบบว่า งัดสะสมนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องงัดทีเดียวนะครับ งัดสะสมได้เกมนี้ มันต้องเดินไปตรงจุดนู้นเลยอ่ะ ถึงจะมีโอกาสที่จะ ปีนรั้วข้ามไปได้อ่ะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิ สุดๆอ่ะ เนี่ยงัดเพิ่มได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ งัดต่อเนื่องได้ เรียบร้อยนะครับ นี่เข้ามาเก็บของมีค่านะครับเพื่อนๆ อันนี้จุดไฟ เดี๋ยวดูว่าของมีค่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีเลย ก็มาลื้อค้นตู้อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องพวกเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับ เศษพวกน็อตพวกตะปูอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมงัดอันนี้ก่อน ไม่รู้จะเสียงดังหรือเปล่านะ โอ้โหหมามันได้ยิน ปล่อยมันก่อน ปล่อยให้หมามันเดินไปก่อนนะครับ โอเคได้แล้วเพื่อนๆ เนี่ยครับ ก็ได้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ได้นกหวีด แล้วก็ได้วอดก้ามา เรียบร้อย มีศพคนตายด้วย <laughs> หมามันมาเฝ้าอะไรที่บ้านหลังนี้เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ มันไม่มีของมีค่าเลยอ่ะ มีน้อยมากนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเราต้องเอาโห rotten นะครับ vegetable ผักเน่าอ่ะเพื่อนๆ คิดดูแล้วกัน คือไม่มีอะไรที่แบบ น่าเก็บเลยอ่ะที่นี่อ่ะ อันนี้ hot pepper นะครับ ก็เป็นเครื่อง ตัวเครื่องปรุงนะครับ พวกผงพริกไทยอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวผมออกมาก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ โอ้โห นี่ก็ล็อกหมดนะครับ อุ๊ย ผมลืมไป เราต้องรีบปีนต้นไม้ ต้องรีบปีนรั้วนะครับ เดี๋ยวหมามันมา เกือบ สำรวจดูก่อนว่ามันเข้าตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ได้ อุ๊ย มีคนอยู่ มีคนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องแอบดูก่อน ต้องงัดนะครับ โอเคได้แล้ว เข้าไปเลย นี่เข้าไปหยิบนะครับ นี่ rotten food อันนี้อาหารกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเนื้อนะครับ เข้าได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่งง อ๋อ ประตูล็อก ประตูมันล็อกนะครับ เอา รู้ตัวอีก โอ้ ขึ้นมาอีกคนนึง ขึ้นมาอีกคนนึงนะครับ โอ้ย เข้าไปห้องนั้นด้วย ผมจะเข้าไปห้องนั้นอีกอะ งัดได้ไหมเนี่ย งัดได้ไหม โอ้ ทันพอดี มันจะเข้ามาห้องนี้ปะเนี่ย อ๋อ ไม่นะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้ผู้ชายคนนี้เดินลงไปข้างล่างก่อน อันนี้เป็น ซิติเซนก็คือประชาชนธรรมดานะครับ ผมต้องมาเอาของก่อน มีอะไรให้บ้างเนี่ย โอ้โห มีแค่เนื้อ เนื้อกับมีดนะครับ รีบค้นเลยเพื่อนๆ ลาด นะ คนนี้ลุกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอีกคนนึงออกมา ผมต้องให้เขาเข้าไปในห้องนั้นก่อน เดี๋ยวผู้ชายคนข้างล่างจะเดินขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ โอเค ผมต้องรีบมาห้องนี้ละ จะงัดอันนี้ได้ไหมเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเสียงมันดังเกินไปนะครับ งัดยาก งัดยาก เพื่อนๆ งัดยาก หนึ่งผู้ชายคนนี้มาแล้ว ออกมา นั่นแหละ นี่เดี๋ยวขึ้นบันไดขึ้นไปนะครับ ไหนขอส่องดูสิ โอ้โห มีคนผูกคอตาย มีคนผูกคอตายนะเพื่อนๆ อะไรอ่ะ โหดร้าย ไม่รู้ว่างัดแล้วจะเสียงดังหรือเปล่า อ๋อ มันอยู่ชั้นบนนะครับ ก็เลยไม่ได้ยินเสียง เอ๊ะ เดี๋ยวผู้ชายคนนั้นมาจากชั้นล่างหรือชั้นบนนะ ชั้นบนเนาะ ใช่จริงๆด้วยนะครับ เขาอยู่ชั้นบน เขาขึ้นมาแล้วนะครับ อ๋อโอเคเขาไปห้องนู้นนะครับ มีคนผูกคอตายอ่ะ เนี่ยครับ เอ้ย เขา โอ้โหเขาอยากจะฆ่าตัวตายนะครับไม่อยากถูกจับนะครับเพื่อนๆน่าสงสารมากเลย เดี๋ยวลองรื้อดูในตู้นี้นะครับ มีเงินนะครับโอเค เดี๋ยวลองดูผู้ชายคนนี้หน่อยนะครับ นอนเยอะอยู่นะเนี่ย อ๋อออกไม่ได้ ออกไม่ได้นะครับ นั้นแสดงว่าเราก็ต้องมางัดตรงนี้แน่เลยเพื่อนๆ เนี่ยครับ ใช่จริงๆด้วย ผู้ชายคนนี้ใกล้จะตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบเดินมาทางอื่น เนี่ยครับคนนี้ใกล้จะตื่นแล้วตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องงัดประตูนี้ดูนะครับดูว่ามีอะไรบ้าง นี่อ่านหนังสือพิมพ์ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวลองงัดประตูนี้นะครับ โอเคเข้าได้แล้ว ประตูนี้ล็อกอ่ะ ผู้ชายคนนี้นี่ออกประตูแล้วล็อกนะครับเราก็เลยต้องมางัดนะครับเพื่อนๆอันนี้อยู่ชั้น2ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะครับไม่มีใครได้ยินเสียง เดี๋ยวเขาก็มานะครับเพื่อนๆเราต้องรีบออกไปเลยโอ้โหล็อกหมดเลยอ่ะขึ้นมาละ ล็อกหมดอ่ะ สุดๆเลยอ่ะปล้นเขาได้นะครับเพื่อนๆปล้นผู้ชายที่นอนได้นะครับ นี่ครับมาที่สัญลักษณ์นี้เห็นไหมครับ เราก็จะแอบ มาขโมยของจากเขานะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ยามานะครับเพื่อนๆ อันนี้มีอะไรให้มาเนี่ย บ้านนี้ถือว่ามีของเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องงัดนะครับ เนี่ยครับเขายังหลับอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ดูเวลาได้นะครับนี่ใช้นี่สัญลักษณ์นี้นะครับ นี่เขาใกล้เกิดเขาใกล้ตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้อง รีบเข้ามาในห้องนี้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นถ้าเขาตื่นขึ้นมานี้งานงอกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปห้องนี้ เนี่ยครับ นี่ไปงัดเจ้าตู้นี้นะครับตู้เล็กๆนี่ ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เลยนะครับ งัดเลย เพื่อนๆระวังผู้ชายที่นอนตรงนี้ด้วยนะครับเขาได้ยินเสียงง่ายนะเพื่อนๆระวังด้วยโอ้โหเงิน แค่2 บาทเองอะ <laughs> น้อยมากเลย พยายามดูเขาขึ้นมาให้ดีนะครับเนี่ยผมจะงัดต่อเลย เดี๋ยวจะขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ต้องรีบนะครับ ถ้าเขาขึ้นมานี่คือต้องรีบหนีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไม่งั้นเขา จะรู้นะครับ แล้วเขาจะเรียกยามมาเราจะงานงอกนะครับเพื่อนๆอันนี้น่าจะไม่ทันแน่เลยผมสังเกตแล้วน่าจะไม่ทัน ไม่ทันจริงด้วย ผมต้องรีบแล้วนะครับ โอเคเกือบ ไม่ทันนะเพื่อนๆ มีโซฟาขวางอยู่อ่ะผมเลยเดินมาด้านนี้ยากนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับมีโซฟาขวางอยู่จริงๆมันเดินเลียบอันนี้มามันง่ายนะครับ รอเขาตื่นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยรอเขาตื่นเห็นไหมครับรูปรองเท้า ที่เหมือนประมาณว่าเนี่ยครับมันเริ่มหายไปเรื่อยๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวบอกนะครับว่า ถ้ารูปรองเท้าที่ว่าเป็น สีทึบๆของรองเท้าเนี่ยครับถ้ามันหายไปหมดนะอันนี้หายไปหมดแล้วนะครับอันนี้เริ่มหายไปทีละนิดใกล้หมดแล้ว เนี่ยครับก็แสดงว่ามันจะตื่นนะครับ เกม RTS จะเป็นออกแนวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ Real Time Strategy นะครับ ตื่นละ แล้วเดี๋ยวเราก็เข้ามางัดอันนี้ต่อเลยนะครับ เนี่ยผมมางัดอันนี้ต่อเลย เหมือนเกมคอมมานโดครับเพื่อนๆสนุก คล้ายๆกันเลยนะได้แล้วโอ้ได้แหวน กับ ตัวแว่นตานะครับผมดูอันนี้ดิมีอะไรไหม โอ้ไม่มีอะไรเลยนะครับ งั้นก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะเพื่อนๆเพราะผมรู้สึกว่า เดี๋ยวออกไปด้านนี้นะครับ โอเค ลงบันไดมาเพื่อนๆ หมดแล้ว นี่มีบ้านหลังนี้อีกนะครับ ผมต้องเดินมาแอบๆมาด้านนี้ได้ไหม มันกั้นไว้หมดเลยอ่ะเพื่อนๆ กั้นไว้หมดเลยนะครับ พูดคุยได้ อ๋อ เขาบอกไม่มีอะไรต้องที่จะต้องคุยนะครับ Scrap Metal นี่เก็บไว้นะครับเพื่อนๆ เราสามารถที่จะคราฟของได้ นี่เขามานอนตายอยู่ข้างบนเหรอ ไม่ใช่มั้ง โหดร้ายมากเลย มานอนตายอยู่ข้างบน ไปได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันกั้นไว้หมดเลยเพื่อนๆ มันให้ไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เสี่ยงอย่างแรง เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ หยุดวิ่ง หยุดวิ่ง นี่มันให้มาด้านนี้เลยอ่ะ แล้วมาแอบตรงรถแน่เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปก่อน อุ้ย อุ้ย ถังขยะ ถังขยะมีกล้อง ถังขยะมีกล้องอ่ะเพื่อนๆ ไหนมันมีตรงไหนให้เราไปรื้อค้นอีกเนี่ย อ๋อ ตรงนี้นะครับ ต้องแอบให้ดี เดี๋ยวมาด้านนี้นะครับ ผู้หญิงหลับอยู่อ่ะ โอ้ มีผู้ชายเดินมานะครับ ผมต้องรีบซ่อน ไม่รู้เขาจะไปห้องไหน ผมว่ามาห้องครัวแน่เลย ไม่น่าจะใช่ห้องที่ผมยืนอยู่ ไม่ใช่จริงๆด้วย เดี๋ยวไปขโมยของก่อนนะครับ อุ้ยล็อก ล็อกนะครับ เดี๋ยวค่อยงัดเอา คนนี้ปล้นอะไรไม่ได้เลย ส่วนคนนี้ปล้นได้ แต่ว่า ต้องงัดนะครับ ภารกิจปล้น แต่ไม่รู้ว่าจะเสียงดังตื่นกันหมดหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ผู้ชายคนนี้เข้าไปไหนเนี่ย อ๋อ เขาอยู่ห้องนี้นะครับ อุ๊ย ลุก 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 เขาตื่นนะครับ อย่าเดินมา อย่าเดินมา โอ้โห เดินมาจนได้เลยอ่ะ ต้องหนีนะครับ โอ้โห เขาเห็นนะครับเพื่อนๆ นี่เรียกยามเข้ามาแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ เขารู้ตัวแล้วอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่เข้าทางไหนเนี่ย หาทางเข้านะครับ โอ้โห มีหมาด้วย มีหมาด้วยเพื่อนๆ แอบไว้ แอบไว้ ไปนอนเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอ้โห ผู้หญิงคนนี้หูดีมาก ต้องงัดอันนี้ดูนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้นี่หูไวแน่เลย โอเคได้นะครับ ทัน เข้าไปเลยเพื่อน นั่นแหละ หยิบของอะไรหยิบได้เลยนะครับเพื่อนๆหยิบไปก่อน เฮ้ย จะเข้ามาห้องนี้ทำไมเลยเนี่ยเพื่อน โอ้ มันจะเข้ามาทำไมเนี่ย ปกติมันจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งอะแล้วมันก็เข้ามาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวงัดตรงนี้ก่อน เป็นห้องใต้ดิน หมากำลังเดินมาพอดีเลยอะ ทันไหมทันไหม ทันนะครับ เป็นชั้นใต้ดินนะครับ โห มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ อ๋อ นี่ฟู้ดนะครับ ฟู้ดสแตมนะครับเพื่อนๆ อะไรอะ มีอะไรแล้วนี่ เฮ้ย ชั้นล่างนี้ยังมีอีกเหรอ ไม่มีแล้วอะ ไม่มีประตูอะไรแล้วนะเพื่อนๆมีแค่นี้เองอะ โอเค อ๋อ ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะหนีออกจากที่นี่ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ หนีออกจากที่นี่ก็คือเส้นทางที่เป็นลูกศรเนี่ยครับ เราไปได้2ทางนะครับเพื่อนๆ ถ้าไปด้านหน้านี้นี่ ผมว่านี้วายป่วงแน่ๆ <laughs> ตรงนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ออกทางนี้เลย วายป่วงแน่นอน เดี๋ยวมันหันหน้าไปทางไหน อ๋อ นี่ครับ เส้นนี้ นี่คือทางออก exit นะครับ โอ้โห แต่มันเป็นรั้วลวดหนาม มันปีนไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องปีนตรงนี้ด้านนี้แล้วกัน ปีนขึ้นไป เนี่ยครับ ปีนมาด้านนี้ เดี๋ยวมาแอบตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นหน้าต่างอะ ขออีกสักดูอีกสักหน่อยได้ไหม ดูหน่อยนะครับเพื่อนๆ อยากรู้ว่าเป็นบ้านใคร อ๋อ เป็นผู้หญิงนะครับ เข้าได้ทางเดียวก็คือทางประตูนี้ต้องงัด ต้องงัดนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆต้องงัด แต่ว่ามันนั่นนะสิ ถ้าเรางัดนะเสียงดังนะครับ อุ๊ย ไม่ได้ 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 เกือบ โห ดูเขานั่งนี่ โอเค ลุกแล้วนะครับ แล้วเจ๊เขาทำอะไรอยู่เนี่ย มองออกไปข้างนอก อีกนิดนึง ทันไหมเนี่ย ทันไหม อุ้ย ทันพอดีนะครับ นึกว่าจะไม่ทัน ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ แต่ผมว่าผมออกมาดีกว่า เดี๋ยวต้องพยายามเดินให้สวนเขาให้ได้นะ โอ้โห ต้องงัดอย่างเดียวเลยอะ งัดหมด เขาเห็นเราแล้วนะครับเพื่อนๆ งัดหมดเลยอะ เฮ้ย ไปสิ เห็นไหม โดนเห็นอีกแล้ว โอ้โห ต้องรีบออกมา ออกมาสิ เร็ว ต้องหนีนะครับ ถ้าโดนเห็นนี่แย่เลย เกือบไปเลย เกือบเห็นน่ะ ต้องหาทางหนีแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบากนะครับ นี่ครับเส้นทางนี้ โอ้โห ไอ้กล้องนี้ก็เหมือนกัน ถังขยะนะเพื่อนๆ ดูดิ ต้องรีบหนีแล้วนะครับ เนี่ยทางออกอยู่นี่นะครับ เราทำภารกิจหลักได้แล้วนะครับ สำเร็จแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ ก็คือปล้นเงินเนี่ยครับ ให้ได้120 บาท ก็คือ120 เหรียญนะครับ เนี่ยเราได้ทั้งหมดก็คือ 194 นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็โน้ตเราหาได้4อันจากทั้งหมด 6 นะครับ โหใช้เวลาไป 24 นาทีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ alarm level <laughs> ขึ้นมาถึง 76% เลยอะเพื่อนๆ เนี่ยครับเราได้แค่ 3 ดาวนะ เพราะว่าเรา alarm เยอะนะครับ มีคนแอบเห็นเรา โอเคนะครับเพื่อนๆ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ MaMoCh Channel ด้วยนะครับ เกมนี้จะเป็นชื่อว่าเกม Gone Rogue นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกม RTS นะครับ ก็คือ Real Time Strategy ก็คือเกมวางแผนกลยุทธ์นะครับ ก็สนุกดีนะครับ เรารับบทเป็นเหมือนเป็นโจรนะครับ แต่ว่า คล้ายๆ robin ฮูดอ่ะเพื่อนๆ ก็คือขโมยเงินมาแล้วก็มาช่วยเหลือคนจนนะครับ ยังไงก็ลองเล่นดูได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียมุมกล้องมันไม่ค่อยโอเคนะครับ เกมนี้มุมกล้องในแนวแบนราบเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันมีแต่มุมสูงอย่างเดียว ซึ่งจริงๆแล้วแนวแบนราบควรจะมีให้นะครับ คือปรับตัวกล้องให้มันสามารถ มองในแบบแนวพื้นถนนนะครับ ไม่ได้มองมุมสูงแบบเหมือนมองมาจากเครื่องบินอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ มุมมองที่ควรจะต้องมีก็คือมุมมองที่เหมือนเรานั่งรถยนต์เนี่ยครับ แล้วก็เรามองเห็นในแนวราบอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆควรมีบ้างนะครับ แต่นี้ปรับไม่ได้เลย โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ